สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ ผมจะมานำเสนอ ไอ้ขา ตกสปิวนะครับ ประดิษฐ์ขึ้นจากท่อ PVC ท่อ PVC หุ่นครึ่งนะครับ วิธีทำง่ายๆคือ ดังนี้เลยนะครับ เดี๋ยว ผมเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะครับ ต้นทุนเพียงแค่ถ้ามีท่อ PVC หุ่นครึ่ง อยู่แล้วเอ้ยครึ่งหุ่นอยู่แล้ว แค่ มีต้นทุน 24 บาทนะครับ ซื้อ อุปกรณ์ดังนี้เลยนะครับ จะบอก มี 3 ทาง 4 ตัวนะครับ แล้วท่อ PVC หุ่นครึ่งนะเอ้ยครึ่งหุ่นนะครับ ตัด ประมาณ 2 นิ้ว 2 ท่อนนะครับ 2 นิ้ว 2 ท่อน แล้วก็นี่ประมาณ กี่นิ้ว 8 นิ้วได้มั้งครับ ประมาณ 8 นิ้ว 2 ท่อนนะครับ 8 นิ้ว 8 นิ้ว 2 ท่อน นะครับ แล้วก็ 3 ท่อนครับ 8 นิ้ว 3 ท่อน แล้ว ใช้เลื่อย ตัดเหล็ก บากร่องตรงกลางให้เป็นอย่างนี้นะครับ ขาหน้านะครับ แล้วก็ นี่ประมาณ ความยาวหน้า กะเอานะครับ 1 ไม้บรรทัด 1 ไม้บรรทัดนะครับ 12 นิ้ว แล้วก็ใช้ เลื่อยตัดเหล็กบากให้เป็นอย่างนี้นะครับ เพื่ออะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูแล้วตรงนี้เป็นคานกลางนะครับ ประมาณ ตามความถนัดนะครับ จะเอายื่นออกไป เยอะหรือน้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับ นี่นะครับเป็นท่อ PVC คานกลาง อันนี้เป็น3ทางนะครับ 3ทางเราจะใช้เพื่อ ไอประมาณ 8 นิ้วเมื่อกี้ เสียบไว้ตรงข้างนะครับ เสียบไป เพื่อเป็นฐานนะครับ ได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ จะมี3ทางอีกตัวนึง เราจะมาใส่ไว้อย่างนี้นะครับ ใส่ประมาณนี้ ไอ้ขานี่มีหน้าที่ไม่ให้ สองฝั่งกระดกซ้ายขวานะครับ เราใช้ท่อ2นิ้วที่เราตัดไว้2ตัว เสียบลงไปนะครับ เสียบลงไปต่อจากนี้นะครับ แล้วนี่อีกตัวนึง เสียบลงไป ให้ เป็นเส้นตรงกึ่งกลางนะครับ เสียบลงไปปุ๊บพอประมาณนะครับ พอให้มันถอดง่ายนะครับ แล้วเอา3ทางอีกตัวนึง มานะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับ เอาท่อ2นิ้ว ที่เราตัดไว้ เสียบลงไปนะครับ3ทางอีก1ตัว ตัวนี้ตัวหน้าไม่จำเป็นต้องเสริมคานก็ได้นะครับ เพราะว่า ลดความเกะกะออก แล้วก็3ทาง เสียบกลับกันนะครับ เหมือนตัวเมื่อกี้นะครับ เสียบลงไปพอประมาณพอให้ถอดออกนะครับ นี่คานกลางครับ เสียบตัวบนครับ เสียบตัวบนเสร็จปุ๊บ เสียบให้เหมือนกันนะครับ เสร็จ เราจะได้คานแล้วนะครับ เป็นรูปทรงนี้นะครับ ดัดให้ได้ส่วนนะครับ เสร็จปุ๊บ นี่คือเสาหลังนะครับ ที่เราบากไว้ เสียบไว้ ปั๊บ นี่คือเสาหน้านะครับ เสียบ เราก็จะได้ทรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเอาเบ็ดมาวางกันดูนะครับ นี่นะครับ ได้ดังนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณทรงนี้นะครับ หัวจะอยู่ทิ่มๆน้ำพอดีนะครับ ไม่ต้องสั่งซื้อนะครับ ไม่ต้องซื้อให้เปลืองเงินมากมายนะครับ ประดิษฐ์เองใช้เองครับ แต่สำหรับ ด้ามจับใครมีความโตตลอดแนว ก็บากตัวนี้เสร็จปุ๊บ ใช้ความร้อนลนและอ้าออกหน่อยก็ได้ครับ เพื่อที่วางให้วางตรงนี้ได้นะครับ อยากให้ประดิษฐ์อะไรให้ดูก็คอมเมนต์ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ